ในบทนี้อยากให้น้อมใจด้วยความเคารพ ฟังธัมมจักกัปปวัตตนสูตรพร้อมคำแปล เอวัมเมสุทังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตเส ข้าพเจ้าพระอานนทเถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีในกาลนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเตือนภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ทเวเมภิกขเวอันตาปภะจิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโคอิโนคัมโมโปตุชานิโกอนาริโย อนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมัทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ที่สุดสองอย่างเป็นไฉน คือ 1. การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายนี้เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นข้อปฏิบัติของคนมีกิเลสหนา ไม่ใช่ไปจากข้าศึก ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 2. การประกอบตนด้วยความเหน็ดเหนื่อย การเบียดเบียนตนให้ลำบาก ให้เป็นทุกข์ ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นกลางที่ไม่เข้าถึงส่วนที่สุดสองอย่างนั้น อันพระตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่ง ก่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรม ก่อให้เกิดปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ ระงับกิเลส เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้แจ้ง และเพื่อความดับทุกข์ กะตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นกลางนั้นเป็นไฉน ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่ง ก่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรม ก่อให้เกิดปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ ระงับกิเลส เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้แจ้ง และเพื่อความดับทุกข์ ทางสายกลางนั้นเพื่อนิพพาน อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ทางสายกลางคืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เครื่องไปจากข้าศึกนี้นั่นเอง ได้แก่ 1. ปัญญาอันเห็นชอบ 2. ความดำริชอบ 3. วาจาชอบ 4. การกระทำชอบ 5. การเลี้ยงชีพชอบ 6. ความเพียรชอบ 7. ความระลึกชอบ 8. ความตั้งมั่นชอบ อะยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคมีองค์8นี้แล เป็นข้อปฏิบัติซึ่งเป็นกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ก่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรม ก่อให้เกิดปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบระงับกิเลส เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้แจ้ง และเพื่อความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติเพื่อความสงบให้ถึงนิพพาน อิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนะลภติธัมปิทุกขังสังหิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขอริยสัจนี้แลได้แก่ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทั้งหลายก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักทั้งหลายก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นๆก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่อแล้วอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภาวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยะทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้แลได้แก่ความผูกพันทยานอยากที่ก่อให้เกิดภพใหม่เป็นไปกับความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีพอใจเพลิดเพลินในภพ และอารมณ์นั้นๆกล่าวคือความผูกพันทยานอยากในกามคุณอารมณ์ คือกามตัณหาความทยานอยากในภพคือภวตัณหาและความทยานอยากในความไม่มีภพคือวิภวตัณหา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสสโคมุตติอนาลโย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขนิโรธอริยสัจนี้แล ได้แก่ความดับด้วยการสำรอกโดยสิ้นตัณหานั้นทั้งหมด โดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้น ความละตัณหานั้น ความวางตัณหานั้น ความไม่อาลัยและความไม่พัวพันแห่งตัณหานั้น อิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้แลคือมรรค อันเป็นหนทางข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อะยะเมวะอริโยอัตถังขิโกมัคโคเสยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์8เครื่องไปจากข้าศึกนี้แลได้แก่ 1. ปัญญาอันเห็นชอบ 2. ความดำริชอบ 3. วาจาชอบ 4. การกระทำชอบ 5. การเลี้ยงชีพชอบ 6. ความเพียรชอบ 7. ความระลึกชอบ 8. ความตั้งมั่นชอบ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้านี้คือทุกขอริยสัจ ตังโคปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าทุกขอริยสัจนี้นั้นแลควรกำหนดรู้ ตังโคปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าทุกขอริยสัจนี้ นั้นแลอันเราได้กำหนดรู้แล้ว อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่า นี้คือทุกขสมุทัยอริยสัจ เหตุแห่งทุกข์ ตังโคปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้น เป็นธรรมที่ควรละ ตังโคปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้แล อันเราได้ละแล้ว อิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ตังโคปะนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนั้นควรกระทำให้แจ้ง ตังโคปะนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุเพอะนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าทุกขนิโรธอริยสัจนั้นอันเราได้กระทำให้แจ้งแล้ว อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอะนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจที่เป็นทางดับทุกข์ ตังโคปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นคือมรรคเป็นธรรมที่ควรทำให้เจริญ ตังโคปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาในกาลก่อนว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้น คือมรรคอันเราได้ทำให้เจริญแล้ว ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริง ที่มีวนรอบสามอย่างนี้ มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ยังไม่บริสุทธิ์เพียงใด ยังไม่หมดจดแก่เราตถาคต เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตยังไม่ปฏิญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกที่มีเทวดา มาร และพรหมในเหล่าสัตว์ที่มีสมณพราหมณ์พร้อมด้วยเทวดาและมนุษย์ ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใดที่ปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริง มีอาการวนรอบสามอย่างนี้ มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ได้บริสุทธิ์หมดจดดีแล้วแก่เราตถาคต อะทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแลเราตถาคตจึงปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกที่มีเทวดา มาร และพรหมในเหล่าสัตว์ที่มีสมณพราหมณ์พร้อมด้วยเทวดาและมนุษย์ ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติ ก็ปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดแก่เราตถาคตว่า ความหลุดพ้นของเราจะไม่กำเริบเกิดขึ้นมาอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ไม่มีภพใหม่อีก อิทามะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนะเวยะกระนัสสมิงพัญญมาเนอายัสสมโต โกนทัญญัสสะวิรชังวีตะมลังธัมมจักขุงอุทปาติยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสธัมมจักพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์ปลาบปลื้มชื่นชมภาษิตของพระองค์ดังนี้แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสพระธรรมเทศนานี้อยู่ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านโกณฑัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธัมมจักแล้วเหล่าภุมมะเทวดาก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่านั่นธัมมจักอันยอดเยี่ยมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประกาศแล้วณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีเป็นธรรมที่สมณพราหมณ์เทวดาพรหม หรือใครๆในโลกประกาศไม่ได้ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เทวดาชั้นจาตุมมหาราชได้ฟังเสียงของภุมมะเทวดาแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักอันยอดเยี่ยม จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักอันยอดเยี่ยม ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทวดาชั้นยามาได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้ว ก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยม ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทวดาชั้นดุสิต ได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นยามาแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยม ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมมานารติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทวดาชั้นนิมมานรตีได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นดุสิตแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยม นิมมานารตีนังเทวานังสัทธังสุตตวา ปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นนิมมานรตีแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยม ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เหล่าพรหมที่เกิดในหมู่พรหมได้ฟังเสียงของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยม เอตัมภะคะวตาภาราณสียังอิสิปะตะเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสะมะเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ว่านั้นธัมมจักกัปอันยอดเยี่ยมของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีเป็นธรรมที่สมณพราหมณ์เทวดา มาร พรหมหรือใครๆในโลกนี้ไม่สามารถจะประกาศได้ดังนี้ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธอาคุขจิอายัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง เสียงป่าวประกาศในโลกนี้ได้แพร่สะพัดถึงพรหมโลกโดยชั่วขณะนั้นด้วยประการฉะนี้ ก็ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ได้หวั่นไหวสะเทือนสะท้านไปสิ้น และเกิดแสงสว่างอันยิ่งหาประมาณมิได้ปรากฏแล้วในโลก ล่วงเทวานุภาพของพวกเทพยดาและพรหมทั้งหลายเสียหมด อะถะโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ อิติหิทังอายัสสะมะโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโยตเววนามังอโหสีติ เพราะเหตุนี้ท่านโกณฑัญญะ จึงได้ปรากฏสมญานามว่าพระอัญญาโกณฑัญญะด้วยประการฉะนี้